สวัสดีเพื่อนๆ เริ่มทำงานอีกแล้ว แต่ว่าฝนตกด้วยนะ พอมันตกหนักป้าก็วิ่งเข้าบ้าน พอมันแบบว่าซาป้าก็ออกมาทำต่อ ตอนนี้ก็คือป้าพยายามจะเอาหญ้าที่อยู่ข้างบ้านนี้ออกให้หมด ส่วนกอดอกไม้ป้าคิดว่าป้าเอาออกไม่ได้หรอกรากมันเยอะ ก็คือกลับหน้าดินเพื่อที่จะเอาราก รากของหญ้านะออกให้หมด ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะ เพราะว่ารากมันเป็นแผงๆอะ มันหลายปีเนาะ คิดว่า เพราะว่าตั้งแต่ เออเราซื้อต่อเขาเนี่ยเราก็ยังไม่เคยทำสักทีเพิ่งจะได้โอกาสปีนี้ ถ้าปีนี้ไม่ทำเดี๋ยวแก่ตัวไปมากกว่านี้ทำไม่ได้อะจ้างเขาได้ไหมได้ แต่แพงเกิน ไม่มีตังค์ เอาตรงๆไม่มีตังค์ ก็อันไหนที่เราทำไม่ได้จริงๆค่อยจ้าง อย่างทาสีลุงทาสีอยู่ข้างบนนะ ทำห้องน้ำเสร็จแล้วแกก็ทาสี ตรงไหนที่แบบว่าต้องช่วยขยับแบบเตียงอะไรอย่างเงี้ย แกก็จะเรียกเราก็จะขึ้นไปช่วย ถ้าเกิดว่าอันไหนที่เบาๆแกลากได้แกก็ลาก ไม่เข้าใจนะฝั่งนี้ป้ายังไม่เห็นไส้เดือนเลยนะ ฝั่งหน้าบ้านไส้เดือนเยอะมากเลย ไส้เดือนก็เหมือนไส้เดือนบ้านเราละเพื่อนๆ ขนาดเดียวกันเลย แต่ไม่มีตัวใหญ่ๆเหมือนบ้านเรานะ บ้านเราที่ใครเคยเห็นไหมตัวเท่านิ้วมือนะสมัยก่อนมีนะ เดี๋ยวนี้ไม่รู้มีป่ะ ตัวสีดำๆอ่ะ เหมือนงูอ่ะ ไม่ใช่ตัวแดงๆนะ ตัวสีดำๆ บางทีก็ออกเขียวๆด้วย ที่นี่เห็นแต่เห็นมีมีคล้ายๆกับแต่หอยมีนะ หอยเต็มเลย หอยเล็กๆอ่ะ ป้าก็ไม่รู้มันเรียกหอยอะไร ก็ทำไปตัดหญ้ารากไปด้วยนะ ถ้าไม่ตัดงัดไม่ได้นะ รากหญ้าเกาะกันเป็นแผงเลยนะ งัดเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้น